ครับผมกะสวัสดีตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กะ เป็นวันมาฆบูชาเนาะครับผมก็ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขทุกท่านเนาะครับผมเนาะ ทำบุญใส่บาตรกันมื้อนี้นะครับผม ครับผมก็ขอ มาอัปเดต ไฮ่นาคือเก่าพี่น้องเนาะครับผมป่ามันสำปะหลังของลุงทองเนาะครับผมตอนเที่ยงๆแดดจ้า เนาะครับผมพี่น้อง ครับมันกะ คือเก่าพี่น้องเนาะมันก็คือเก่าเนาะครับผมกะ การเติบโตของเพื่อนกะ บ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็คือ ความแห้งแล้ง นั่นเองเนาะครับผม สำหรับมันที่เพิ่นปลูกปุ๋ยเคมีเนาะครับผมพี่น้อง ก็พอได้อยู่เนาะครับผมก็พอได้อยู่ ความใหญ่ความสูงของเพิ่นก็ พอได้อยู่เนาะครับผม สำหรับมันปลูก ลองปุ๋ยด้วยเคมีเนาะครับผมสำหรับของลุงทองนี่ บ่ได้ลองปุ๋ยเนาะครับพี่น้องเนาะปลูกแบบ ธรรมชาติ เนาะครับผมฉีดปุ๋ยทางใบแล้วก็ ปรับปรุงดิน ด้วย น้ำหมักหน่อกล้วยกับจุลินทรีย์เท่านั้นเนาะพี่น้อง ในการใหญ่การเจริญเติบโตของมันกับสู่ปุ๋ยเคมีเพื่อ บ่ได้เนาะครับผม แต่กะ ถ้ามีความชื้นนี่ ก็ดีพี่น้องถ้ามีความชื้นเนาะ ครับผมการเจริญเติบโตการใหญ่ของเพื่อนกะ อยู่ประมาณนี้พี่น้องนะครับผมความสูงของต้นก็อยู่ที่40เซน นะครับแต่ปีนี้ก็รู้สึกว่าสิผิดหวังน้อยๆพี่น้องเนื่องจากว่าดินเฮาบ่มีความชื้นเนาะครับผม หญ้าที่เคยเขียวก็แห้งตายหมดแล้วพี่น้อง ขนาดหญ้ายังตายเนาะพี่น้องเนาะมันเฮาสิ ทนได้อยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะครับผมอ่ะ กะเอา ภาพ มาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับผมมาอัปเดต ให้มัน หน้าเนาะครับผมมันหน้าให้พี่น้องได้เบิ่งกันตอนเที่ยงๆเลยเนาะครับผม แดดจ้าเลยพี่น้องเพิ่น เอ้ยบรรยากาศตอนเที่ยงเนาะครับผม แดดฮ้อนแห้งพี่น้อง31องศาตอนนี้ นะครับบ้านลุงทอง31องศา นะครับผม ใบไม้ก็ได้ร่วงหล่น ไปหมดแล้วเนาะพี่น้องคือต้นโกนา <laughs> นะครับผมอันต้นใบน้อยๆนะครับต้นอีทอนเนาะครับผม บ้านลุงทองว่าเอิ้นต้นอีทอนเพิ่นว่า นะครับผมนี่ แห้งหมดแล้วล่ะพี่น้องย่างเหยียบหญ้าก็ ตายหมดแล้วเนาะครับผม ก็จักเพิ่นสิอยู่ได้ส่ำใดเนาะพี่น้องแต่ฝนตกมากก็สิไคแน่เนาะครับผมนี่ นะครับเพิ่นอาจสิ มีความเจริญเติบโตขึ้นกว่านี้เนาะพี่น้อง จั่งใดก็ตามแต่เนาะพี่น้อง ธรรมชาติเพิ่นสร้างให้เฮามาได้ส่ำนี้เนาะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับฝนฟ้าอากาศละบาดนี้ว่าสิตกมามื้อใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็รอกันไปเบิ่งเนาะครับผม แต่เพิ่นก็ว่าสิตกเดือนนี้เดือนนี้แหละครับเนาะ แต่ก็บ่เห็นจักเทื่อพี่น้อง ก็รอเบิ่งไปอีกเนาะครับผม ว่าสิมาอีหลีบ่ฝนเนาะครับผม ลุงทองก็พาย่างมาพี้ละ ฝั่งตะวันตกเนาะครับผม มาเบิ่งงานที่ต่ำที่สุดเนาะพี่น้อง งานที่ลุงทองเคยถ่ายลงว่างานต่ำที่สุด แล้วก็มีความชื้นสูงที่สุดเนาะครับ ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดตอนนี้มันสำปะหลังเนาะครับผม เพิ่นก็ได้รับความสดชื่นอยู่คือเก่าเนาะพี่น้อง ก็รู้สึกว่างามดีอยู่พี่น้องเนาะครับผม เพิ่นก็ใหญ่ขึ้นเนาะครับ นี่พี่น้อง เพิ่นก็ใหญ่ขึ้นเนาะ นี่ความชื้นของเพิ่นหลาย เพิ่นก็ใหญ่จั่งซี้แหละพี่น้องเนาะครับ นี่เพิ่นก็ใหญ่มาตรฐานของเพิ่นอยู่เนาะครับผม ใบก็ออกเข้มเลยเนาะครับผม เหลื่อมหยาบๆ เลยถืกแสงแดดเนาะพี่น้อง ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม เอามาฝากพี่ฝากน้องไว้ตอนเที่ยงๆ เนาะครับ อากาศแดดร้อนๆ ครับผม สวัสดีครับ